แมนเขาเล่าให้เราฟังว่า มีอยู่คืนหนึ่ง หลังจากเลิกงาน เขาดื่มกับเพื่อน5คน แต่ละคนเมาหนักมาก เขาจะต้องไปส่งเพื่อนที่บ้าน ช่วงนั้นประมาณตี 2ระหว่างที่เขาขับรถมานั้น ด้วยความเมา เขาจึงขับรถมาด้วยความเร็ว ช่วงนั้นเป็นถนนสวนทาง ไฟข้างถนนไม่มี มืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากรถเท่านั้น ขณะนั่งไปทุกคนต่างพูดคุยสนุกเฮฮา แมนไม่เคยมาเส้นทางนี้มาก่อน เป็นเส้นทางที่จะไปส่งเพื่อน มีทางโค้งมาก เขาขับไปจนถึงทางโค้งหนึ่ง แสงไฟหน้ารถของแมนได้ส่องไปกระทบกับศาลเพียงตาอยู่ริมข้างทาง เพื่อนที่นั่งไปด้วยบอกแมนเบาๆหน่อย ทางโค้งมีศาลด้วย แต่แมนหัวเราะขึ้นมาทันที รถเบี่ยงเข้าไปใกล้ๆศาลแล้วเปิดกระจกลง ตะโกนว่า ถ้ามีจริงก็โผล่มาให้เห็นดิ เพื่อนๆต่างเงียบ ไม่คิดว่าแมนจะกล้าพูด แมนได้บอกเพื่อนว่าทำไมเงียบล่ะ หรือกลัว แต่ละคนไม่พูดอะไร เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าอย่าไปลบหลู่ แต่แมนก็ไม่ได้สนใจ พูดเสียงดังตลกเฮฮากันต่อ หลังจากแมนได้ส่งเพื่อนหมดแล้ว เขาขับรถกลับบ้านคนเดียว ขณะนั้นฝนได้โปรยลงมา ด้วยความง่วงอยากให้ถึงบ้าน เขาจึงเร่งเครื่องให้เร็วขึ้น ขณะที่มาถึงทางโค้ง ทางโค้งนั้นใกล้ๆกับศาลเพียงตา ทันใดนั้นเองเสียงดังสนั่นจากรถของแมน เนื่องจากแมนเบรกอย่างกระทันหัน ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ใหญ่ข้างทางอย่างแรง หน้าของแมนไปกระแทกกับกระจก ไปถึงโรงพยาบาลต้องเย็บถึง5เข็ม และที่หนักแขนของเขาได้หัก เพื่อนๆได้มาเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล มีเพื่อนคนหนึ่งได้บอกว่า แมนรู้ไหมเส้นทางนั้นมีศาลเพียงตาอยู่ และตรงนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อย มีรถตกถนนบ้าง รถพลิกคว่ำบ้าง ในขณะนั้นแมนก็ยอมรับ แมนก็บอกเพื่อนไปว่าเขาได้เห็นชายแก่คนหนึ่งหน้าบึ้ง แวบขึ้นมาในกระจกหน้ารถ ทำให้เขาต้องเบรกอย่างกระทันหัน เพื่อนบอกว่านั่นแหละน่าจะเป็นพ่อตาใหญ่ของศาลเพียงตา เขาอาจจะโกรธ ที่ไปท้าทายอะไรหรือเปล่าตอนที่ไปส่งเพื่อน แมนคิดในใจว่าคงไม่ใช่ คงเกิดจากความเมาของเขาเอง แมนจึงอยากจะลองว่าที่เขาเป็นอย่างนี้เป็นเพราะศาลเพียงตา หรือเป็นเพราะความเมาของเขา เขาต้องการพิสูจน์ แมนเขากลับไปที่ศาลเพียงตาอีกครั้ง ด้วยความมั่นใจว่าเป็นเพราะตัวของเขาเองที่เมา และเขาได้ไปจอดรถที่หน้าศาลเพียงตา และเขาได้พูดออกเสียงเบาๆว่า ถ้าตาพ่อใหญ่มีฤทธิ์จริง ผมก็ขอให้แสดงอะไรให้ผมเห็นหน่อย แมนพูดด้วยน้ำเสียงท้าทาย พร้อมยืนการว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นความเมาของผมเอง และในช่วงนาทีนั้นเอง ปรากฏว่าแมนเกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรง ทำให้เขาถ่ายตรงนั้น กางเกงที่เขาใส่เลอะเต็มไปหมด เขารู้สึกแปลกใจมาก ทำไมอยู่ดีๆ เขาปวดท้องกระทันหัน และไม่สามารถที่จะอั้นได้ ทำให้กางเกงเขาเปื้อะเลอะเทอะไปหมด แมนรีบเข้ารถเพื่อที่จะถอดกางเกงออก เพราะกางเกงเขาเลอะไปหมด ขณะที่เขากำลังเดินไปที่รถเพื่อจะเปิดประตู ปรากฏว่ารถเขาโยกไปโยกมาเหมือนรถเขาถูกเขย่าอย่างแรง ขณะที่รถก็ไม่ได้สตาร์ทเครื่อง แมนมองเข้าไปในรถก็ไม่มีใครอยู่ข้างใน และในตอนนั้นก็ไม่มีลมพัดมาเลย อีกอย่าง ตอนนั้นเขามีความรู้สึกว่ามีใครมากดหลังเขา จนเขาต้องคุกเข่าลงกับพื้น และในเวลานั้นเองเขาคิดว่า พ่อตาใหญ่คงแสดงให้เห็นแล้วล่ะว่าเขามีจริง เขาแสดงฤทธิ์ให้เราดู แมนเริ่มมั่นใจว่าสิ่งนี้มีจริง เขารีบคิดทันทีที่จะขอโทษ แมนก้มลงกราบศาลเพียงตาทันที และพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า ผมผิดไปแล้วครับ ตาพ่อใหญ่โปรดอโหสิกรรมให้ผมด้วย ผมจะไม่ลบหลู่อีกแล้วครับ ขณะที่แมนก้มลงกราบนั้น เขาได้กลิ่นธูปโชยมาอย่างแรง ตั้งแต่นั้นมาแมนจึงเชื่ออย่างสนิทใจว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง และจะไม่ลบหลู่ในสิ่งที่มองไม่เห็นอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแมนมีเวลาจะนำดอกไม้มาไหว้ศาลพ่อใหญ่เป็นประจำ และได้บอกให้คนแถวนั้น นับถือและมากราบไหว้เหมือนตน เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหมือนตนที่โดนมาแล้ว